ก็เลยเดินมา
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ
เห็นเดินเห็นเลี้ยวเข้ามา
อัปเดตล่าสุดก็มีรถตู้มานะครับผม
สวัสดีค่ะ
ได้
ขอบคุณมากค่ะ
นะ จ้าก็แม่ชื่อวีนัทไง
พี่วีนัทพี่วีนัทเอ่อจำได้ไหมพี่วีนัทคอมเมนต์ในช่องอ่ะ
ใช
เออแม่แม่เชิญค่ะแม่เชิญมานั่ง
มาเลย
เออจ่าเอ็มจ่าเอ็ม
ว่าไงจ้าเอ็ม
โอ้ยหล่อเลยหล่อเลยหล่อ
สวัสดีครับ
จำได้สวัสดีจ้า
เลย
มาจากไหนครับพี่
มาจาก อยู่อุดรแต่มาจากอ่ะอังกฤษ
อยู่บ้านไหนฮะอุดร
อุดรอยู่อำเภอเมือง
อ๋อ
อืม
ตอนนี้ย้ายไปอยู่นู่นแล้ว
ไปอยู่อังกฤษ
ย้ายชื่อไปอยู่ที่ ที่อำเภอเพน
อ๋อ
เข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะเอฟ
มา มาซื้อหาซื้อที่
ซีจากประเทศอังกฤษใช่ไหมคะ
อืม
ที่ที่นานากว้าง
พี่วีนัทนะคะพี่วีนัท
บ้านนากว้าง อืม
จะไปประมูลอยู่กรม
ใส่เสื้อองค์ปู่ด้วยนะวันนี้
อำเภอเพนก็ไปบ่อยอยู่
อยู่กรม กรมบังคับคดี
อ๋อ
อืม
จะไปประมูลพวก ประมูลเดือนหน้า
มาพอดี
อืมลุงช่างมาพอดี
ฮะ
ลุงช่างมาพอดีไปส่งไม้แบบอยู่
ใคร
ลุงลุง
ลุงลุง
ลุงพล
จ้า
อืม
อ้าวโซเฟอร์ลุงพลมาแล้วเจ้าเด่นเจ้าอยากถ่ายรูปน้ำเล่าแน่
เออมาเป๊ะเลยมาเป๊ะเลยเนาะ
เออ โอ้เป๊ะเลยอ่ะพี่วีนัท
เออ มา
อ่า
เออ
ไปได้เลย
มาเป๊ะเลยอ่ะ
ดีดาเลยอยากจะ ดีดาเลย
อืม
อืม ตอนแรกว่าเห็นเลี้ยวจะเลี้ยวเข้าตรง
ใส่ตัวเดียว
เอาเสื้อสวยนะครับเนี่ย
นั้นแกก็นึกว่าแกก็จะเดินมา
รุ่นแรกนู้นใช่ไหม
เออ จ้ะ
รุ่นใหม่มีไหม ก็ซื้อสั่งไปนู่นไง
จ้ะ
ก็ถือมาตัวเดียว
มี มีมีลองดูลองดู
เพราะว่าอีกตัวหนึ่งคนหนึ่งก็เอาไปใส่ซื้อ
เออเปรี้ยวน่าจะมีอยู่นะมีเสื้อมีอะไรอยู่จ้ะ
เออเดี๋ยวจะซื้อไม่ได้ใส่เองหรอกเนี่ยจะให้เจ้านี้แล้วจะซื้อให้คนขับรถ
จ้ะผลิตภัณฑ์ก็มีเด้อ จ้าจ้ะ
เดี๋ยวเข้าไปเดินดูก่อน
อ่าอ่าจ้ะจ้ะอ่าไหว้
ครับ
อืม
เด้อถ้าไหว้ก็มีทูบ
จ้า
ห้องน้ำด้านนี้เด้อพี่วินัทจ้ะห้องน้ำอ่ะแม่เข้าห้องน้ำก่อนจ้า
เป็นเอฟซีนะฮะอาจากอังกฤษ
สวยยังบ่ลงจากรถ
ถ้ายายเจ้ยได้ยินคงจะดีใจนะ
อ่า
เออ
มี เอฟ ซี มาถามหายายเจ้ย
เออตามหาเจ้ยนะ
นั่นยังไม่ลงจากรถเลยนั่นค่ะคนสวย คนสวยไม่ยอมลงจากรถเลย
อืม
ส่วนเอาไทยเอาลงไป
อ่ะถ่ายได้ครับ ขึ้นไปด้านบนได้ครับ
ขึ้นขึ้นไปด้านบนได้ค่ะ
เอาเอาให้จุใจ
อ่ะ
โอ้ทำรถดีกินปั้น
เอาทูบไปไหว้บอกค่ะ
เนาะ
เอาทูบไปไหว้ไหม
เอาเอา
แม่ไหว้ทูบได้เด้อมีมีพานบายสีด้วย เออนะคะ
ฮะ
ไม่ขึ้นเหรอครับ
ก็คือนั่น
อืมอันนี้มา
จำ
มา มาเองเล่น
มาแล้วตีลง
จำซื้อ
ป่ะเนี่ย
มาแล้ว
บ่ได้จำหมู่บ้านบ่ได้
ถามคนมาเรื่อย
ลืมเลย
อืม
ๆบ่ขึ้น
เอาปกติปักมันขึ้นอยู่นะพี่
ว่าหลงจริง
ไม่ขึ้นเหรอ
วัดปู่ปาริจิตบ่ขึ้น
ให้
วางปูลองลองปักไหมมั้งไง
เอฟ ซี มาทีไรนะองค์ปู่ต้องพามนก่อนนะ
นา นาลุงพลมั้ง
เอฟซีหลงก่อน
วางปูปาริจิตนาลุงพล
ไม่เขาบอกอยู่ไงแต่รู้อยู่ว่าเลี้ยวซ้าย
วังปู่ปาริจิตนาลุงพล
เลี้ยวซ้ายอีหลีตั้งหูจะเลี้ยวซ้ายกระพุ่น
นี่ปะ
อ่ะบอกถามตาจิ มี่จิมมี่ก็บอกจะไปแล้วเออแมนแมนในวางสิหูตะวันอยู่พระวนอน
วังปู่
ค่ะ
มาทางนี้แหละ
อืม
อ่าก็เลย
ปาริ
ไปนู่นเลย
ค่ะ
พ่อบัดนี้ พอจับปลาดงเหนือมาถึงจับปลาดงเหนือเฮ้อมันคือบ่หอดจะเกลือ
นาลุง นาลุงพล
เลยนาเกลือไปแล้วตีกลับขึ้น
งาน
อ๋อ
มาบัดนี้น่ะ
มันมันมันหลงตรงนี้แหละไปมาก
ขึ้นบ่ อ้าวบ่ขึ้นบ่
อ่ะ
หลงตรงทางซอย
บอกอีกคนนึงก็บอกว่าหน้าเทียงเอาหน้าเทียงอ่ะ
พิมพ์พิมพ์ถึง
เออคือถืออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเครื่องผมมา
พ่อกับแม่ ลุงพลอยู่เด้ล่ะอะไรวางสิ
ว่าขึ้น
ค่ะ
จ้า
ก็เลยบอกบ่แม่นนะเพราะว่าแต่ว่าอัน ปู่กับย่าน่ะพากันขี่รถ
ว่ากดกดมาเรื่อยๆก็บ่ขึ้น
มาอยู่มันบ่ไกลกัน
อืม
ก็เลยกดว่าบ้าน
นาลุงพลกันน่ะ
จำปาดง
กับไอ้กับปู่กับย่าน่ะบ่ได้ไกล
จำปาดง
วังปู่ปาริจิต
ถ้าถ้าไปก็ไปที่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วก็ดูทีจ้ะ
ปาริจิต
ถ้าพิมพ์ตัวนี้มันขึ้นเนี่ยมาถึงเลย
ขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยว
อ๋อยัง
ตัวใดครับ
ถ้าพิมพ์ว่า
ยังไปกินกิน
วังปู่ปาริจิต
ฮะ
แม่ครัวไปนี่
ไม่ควร
มันบ่ขึ้น
ต้องกินยังไงล่ะ
ถ้าขึ้นปั๊บเนี่ยจะมาถึงเลย
มันก็ได้อยู่นะ
เพราะ
เอาเรา
อืม
ส่วนใหญ่ผม
เรากิน
ได้
พี่มาไสครับ
เขาจะกินเผ็ดไม่
ไม่พูดถึงว่า
อุดรบ่
กินอะไรเลยยังไม่ได้กินข้าว
มาแต่
ก็ถ้า
เด้
พังคน
มีอย่างอื่นทำได้ก็
พา
อืม
ทำได้
กันพักอยู่พังคน
เอากิน
แต่พูดถึงว่า
เมื่อคืน
ไข่เจียว
ก๋วยเตี๋ยว
กะเพราน่าจะมีอยู่นะ
ไม่เป็นไร เออเออโอเคโอเค
โอ้ไปแต่อยู่นั่น
เราจะเห็นไม่
มาไหว้ก่อนไหมแม่ไปไหว้ก่อนไหม
อากาศดีบรรยากาศดีครับ
อากาศดี
เนี่ยธูปเก้าดอกแม่จ๋ามาเอาธูปเก้าดอกเลยจ้ะ
ไหวไหวไหวค่ะ
เนี่ยเนี่ยแม่แม่ธูปจ้ะ
บรรยากาศร่มรื่น
เอาให้ซาใจเด้อเซิร์ฟเฟอร์
นับธูปเลยจ้ะ ค่ะ
<laughs> ครับ
เออ
เออบ่ขึ้นว่ะคือบ่ขึ้นว่ะ
ได้แวะไปไหว้เนาะนะคะ
บ่ขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
เก้าดอกพี่นาง
เพราะว่ามาจะได้ขอพรองค์ปู่เนาะ
บ่ยาก
ถ้าพิมพ์แล้วมันขึ้นนะโอ้เป๊ะเลยไปเป๊ะเลย
เมื่อแล้วก็
เซฟเซฟไว้ในมุดก่อน
อยากได้บ่
เออพี่ save
ถ้ามาถ้ามาอีกมันจะขึ้น
อืม save ไว้นี่ครับ
จะมาเป๊ะ
สิให้เด้อ
ก็ปักหมุดมามันมันไม่ขึ้นนะช่วงนั้นมันขึ้นอยู่นะ
เอาสองพ่อบ่
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันมีพันใบสีอยู่นะคะ
เอาสองเนาะ
ต้องไปอัปเดตใหม่
เออ
อะไร
อืม
เอาสอง สองเนาะ สองสองพ่อเรา
มีมีพานใบสีเลย
ปักหมุดไว้ในไลน์ในในไสก็ได้พี่
พานพานใบสีก็
ผมเซฟไว้ใน Google ผม
บูชาเท่าไหร่
เออร้อยหนึ่ง
อ๋อ
โอเคโอเค
ถ้าเป็นคู่ก็สองร้อยค่ะพี่พี่วี
อะโซเฟอร์เอาบอ
ถ้าถ้ายอก็ตรงนี้เด้
อะไรครับ
เอาบอ
อจ้ะ
เอาไปบายเพื่อนบอ
เอาครับเอา
เอาเอาเอามา
มามาทั้งทีโซเฟอร์ก็ไปไหว้องค์ปู่เด้อขอ
ไปบอกคนอยาก
ขอพรขอพรเป็น
พร เอออ่ะขอพรด้วยค่ะ เดี๋ยวให้เอฟ
เก้าดอก
ซีไปไหว้ขอพรนะคะ
สอง สี่หกแปดเก้าโอ้ผมลืมดับเครื่อง
ตื่นเต้นโอ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นลืมดับรถ
เอาวอร์มวอร์มวอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง
ตื่นเต้นลืมดับรถ
นี่ครับเป็น เอฟ ซี นะฮะมาจากอังกฤษนะฮะ
โอ้ยเห็นมันนั่งอยู่ศาลาพุ่นน่ะ
พี่วีนัทเนาะ
ไปนั่งชนะละ
เออมันนั่งอยู่ศาลา
ลุงบ่
โอ้สลานั่น
คนสวย
อ๋อ อ๋อนนท์เห็นแล้วนนท์
คนสวยที่ไหน
ลูกสาวบ่ครับ
ลูกสาว
อ๋อมาอยู่นาคือกันฮะ
เพิ่งเรียนเรียนจบปริญญา ก็บอก แล้วว่าสิผ้ามาเด้เคยบอกแม่ด่ากันบอกอยู่
อืม
ค่ะ
จ้ะ
แบบนี้
เอาเอาบ่เอานี่บะสัญญามาเอานี่ลูก
มาก่อน
ซอนย่า
สัญญา
หน้าเหมือนแม่เลย
มาแม่มาแม่
ไปเสร็จ
ชื่อลูกสาวชื่อซอนย่านะคะน่ารัก
อันนี้มันอย่าง
เมื่อกี้เห็นน้อง
เอา
อันนี้ทูบ
แล้วน่ารัก
ผ่านบ่
หอมจุดได้เอาเลย
มากเลย
อันจุด
จ้ะ
อันเพิ่นบอกว่า
ทูบหอมจ้ะ
เอาพี่นางสิเอาจังใดเอาสองโตนี่เอาจังใด
อืม
ฮะ ผู้ใดเป็นคนบอก บอกมาเมื่อกี้นะใคร ใครเป็นคนบอก
ปู
ไปแช็ค
ปูปูองค์ใด
ปูอยู่นี่แหละ
ไฟไฟมีไหมป้าดาอยู่นั่น
ปูอยู่นี่แหละ
มีค่ะ
อ๋อมีไฟอยู่พี่
เป็นชื่อหยังเป็นชื่อหยัง
โอ้
อยู่ตะเกียงครับ
ถ้าปูอยู่นี่กับปูปริจิตเท่านั้นแล้ว
นั่นแหละ มาสองมาสอง
สอง สอง
มาสอง
สองอย่าง
เพิ่นให้แค่สอง
สองโต
อ๋อ
เดี๋ยวจุดไปเลยนะครับ
เพิ่นให้แค่สอง
สองโต
นั่นแหละตรงตะเกียงเอาเอาพานใบสีไหม
เอาให้สองตัว
ในสองโต
ถามว่าเอาอยู่ซื่อๆมาถามเจ้า
พานใบสีด้วยไหม
บอกอะไรนะ
คือถามให้เจ้า
จะจะ
ไม่ให้สอง
พี่นาง
อาตรงตรงนั้นมีที่จุด
โตฮะ คือยังไงคือคนผ่านเจ้า แต่ว่าเบ้าให้คนฟัง
เออ เออ
แต่ว่าเบ้าให้ประธานฟัง
แต่สิเอาแนวใดสองตัวนั่นน่ะ
สองตัว จุดธูปขอเอา
อ่า
จุดธูปขอเอา มันให้สองตัว
จุดทูบจุดทูบ
สองตัวพอเนาะ
เอาอัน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 โซฟามาเอานี่ไปนำ
อ่ะสัญญา
อันบายสีบายสีไอ้มาบายสีกัน ตื่นเต้นตื่นเต้นมันตื่นเต้น
เต้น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 
อันนี้เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เสียงรถเสียงรถ ลุงคะ
เป๊ะเลย
อ๋อลูกนา
โอ้ มาแล้ว
อ่
งานเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อเพื่อสูบลมด้วยนะ
อือฮะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
เอ่อ จำแม่นจริงครับ
โอ้โซเฟอร์ยิ้มเปื่อยๆเลย
เอาไปถ่ายรูปน้ำเพิ่นแม่เธอจะอยากถ่ายรูป
ผมงง
ลุง
นั่นน่ะ
ลุง
อันนี้นี่เอาโทษมา
ลุงแฟนแฟนคลับลุงนี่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 เขินเขินลุงแล้วนี่
โอเคครับ ครับครับเบิ่งใน
นะ
YouTube ครับ
เพิ่งอยู่ใน YouTube เลยค่ะ
เอากี่
ไม่
โชเฟอร์
อันคะ
ได้ไหว้นะของเราไม่ได้ไหว้เลย
ฮะ
สี่นะ นี่คือท่านคนดู
ตอนแรกเห็นรถเอ้าตกใจรถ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 อะไรมาเนี่ยโอ้รีบรีบมาดูก่อน
ลองลองที่ดูลง
อ่า
เรียนให้นักข่าวก็เลยติด
สี
นั่นแหละมันมีมันมีคำไอ้นั้นอยู่ตรงข้างหน้าด้วย
โลโก้
สัญลักษณ์มีตา
กับตำรวจท่องเที่ยว
โอ้โหเราก็ต้องรีบมาแล้ว
นะมีตา
ไปวงไฮโลแตกวุ่นเลย ไปงานศพ
เนาะ
อ๋อ
แลนรถทะลุภูภัย
ใช่
หมอแหกแตกโป๊พังมัด
ซอนยา
อ๋อ
โอ้
นึกว่าตำรวจ
ซอนยาเอ้ยมาเอานี่ลูก
แมนแมนมันมีมันมีอันนี้เด้
ครับมันขึ้นกับตำรวจท่องเที่ยว
นี่เอาไปไปไปไหว้อยู่
โอ้
สังกัดตำรวจท่องเที่ยว
นี่นะ
อ๋ออันนี้โชเฟอร์รถตู้นะ
มามามาเอานี่ไปลูก
เราก็ถึงตกใจเลยนะจ้ะ มีหยังเนาะมีหยังนอน
เอา โซเฟอร์จากถ่ายรูปถ่ายรูปกับอันลุงพลกับถ่ายตีล่ะ
ครับครับผม
ครับครับ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ดู
เอาเอาพี่พี่หยิบเลยค่ะหยิบพานใบสีแล้วก็พี่ก็ไปจุดตรงนู้นนะคะไป
เดี๋ยวเพิ่นยุ่งเด้อ ไป ไอ้ซอนยา
จะได้ ตั้งนะโมนะคะมันมีคาถาองค์ปู่ตั้งนะโมสามจบแล้วก็มีคาถา
ไอ้ซอนยา อันบ่มายาอายซ้ำ
เออ
สามจบแล้วก็
อ่ะนั่งมา
เขาเห็นกล้องเขาเลยไม่กล้ามา
แจ้งชื่อตัวเองแล้วก็ขอพรได้เลยนะคะ
เอาดอกไม้ด้วยเด้อ
มาแล้วเขาเดินมาแล้วเมื่อกี้
จ้ะอ่ะ
มาแต่
ท่านเดินมา
เชิญค่ะเชิญค่ะจ้ะ ได้ไปไป
รถตู้เนาะ รถตู้ของหน่วยงาน ไหนหรือเปล่านะฮะก็สอบถามกับ โชเฟอร์แล้วเนาะ สอบถามแล้วก็ เป็น รถตู้รถตู้ นำเที่ยวเนาะแต่เป็นของ รับจ็อบหลายงานนะครับรับจ็อบหลายงาน เป็นศูนย์ประสานงานสื่อมวลชนนะ เป็นของทีมงานของโชเฟอร์นะที่พี่แก มานะครับที่พี่แกพา เอฟ ซี มากับ องค์ปู่นะครับ
ฟางสวัสดีค่ะพี่นะ